ถ้าพี่ต้องเลือกทำประกันที่ไทยกับทำประกันที่อเมริกาอันไหนคุ้มค่ากว่ากัน อยู่อเมริกาแต่อยากทำประกันชีวิตที่ไทย อยู่ไทยแต่อยากบินมาทำประกันชีวิตที่อเมริกาอีหยังวะ งง สำหรับคนไทยในอเมริกาเนี่ย มันเป็นความเข้าใจไปเองว่า ถ้าฉันทำธุรกรรมใดๆที่ประเทศอเมริกา เช่น ถ้าฉันทำประกันชีวิตไว้ เมื่อไหร่ที่ฉันย้ายกลับบ้านไปอยู่ไทย ประกันชีวิตที่ทำไว้จะไม่เป็นผล ฮะ ฮะ ไปเอาความรู้ความเชื่อเนี่ยมาจากที่ใดใครบอกแบบนั้นคะ ประกันชีวิตของคุณ มันก็คือของคุณค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณย้ายประเทศแล้ว ประกันตัวเนี้ยจะไม่เป็นผล หรือมันจะเป็นโมฆะเฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ งง หรือคุณพี่จะกลัวว่าเวลาจะติดต่ออะไรกับบริษัทอะกลัวจะยากลำบากไปหมด เออภาษาอังกฤษฉันไม่แข็งแรง เออเออเออถ้าจะกลัวเรื่องแค่นี้ก็ก็จงกลัวต่อไปได้เลยนะคะ มันมีวิธีแก้หลายทางไหมอะวิธีทางที่หนึ่งคุณพี่ก็ติดต่อ agent คนที่ช่วยคุณพี่เปิด policy ไว้สิคะ วิธีที่สองคุณพี่ก็หาคนไทยที่เขาพูดภาษาอังกฤษมาเป็นล่ามให้ หรือวิธีที่สามคุณพี่ก็พยายามคุยเองผ่านอีเมล แล้วใช้ translation หรือ เอ ไอ ช่วยแปลให้สิ รู้หรือไม่คะว่าถ้าพี่ต้องเปรียบเทียบแผนประกันชีวิตที่ไทย กับแผนประกันชีวิตที่อเมริกา ถ้าพี่ซื้อแผนประกันชีวิตในอเมริกา พี่ถ้าสมมติพี่จ่าย rate เท่ากันกับที่เมืองไทยนะพี่จะได้ความคุ้มครองในอเมริกาเนี่ยสูงกว่าความคุ้มครองที่ไทย หกถึงเจ็ด เท่า อยากรู้ว่าจริงไหมอ่ะให้ชามท้าให้ลองไปคุยกับไทย agent ที่เมืองไทยดู แล้วก็คุยกับชามพร้อมควบคู่กันไปด้วยค่ะ แต่ถ้าพี่มีกำลังเงินเหลือเหลือเฟือ ชามแนะนำให้พี่ซื้อไปเถอะค่ะ จะซื้อที่ไทยก็ได้ จะซื้อที่อเมริกาก็ได้ ซื้อประกันไว้หลายๆเล่มอ่ะดีออก มีหลายเล่มดีกว่ามีเล่มเดียว มีเล่มเดียวดีกว่า ไม่มีไว้สักเล่ม แต่ถ้าพี่มีวงเงินจำกัดมองหาและเปรียบเทียบว่าอันไหนดีกว่ากัน ชามก็แนะนำว่าให้พี่เข้ามาคุยกับชามก่อน ถ้าพี่ยังอยู่ในประเทศอเมริกาเนี่ย แล้วพี่ก็ลองติดต่อ agent ไทยดู ไว้ด้วย ก็คุยพร้อมกันแหละ แล้วก็แผนมากาง เปรียบเทียบกันว่าอันไหนได้ผลประโยชน์มากกว่ากัน อย่าให้เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ชามจะแชร์ให้ฟัง ลูกค้าชามหลายคนที่เข้ามาคุยกันน่ะ เมื่อเขาอยู่ในอเมริกา เขาไม่สนใจ เขาไม่ทำไว้ เพราะใจเขาอะโอ้ยกูอยากจะกูอยากจะกลับบ้านใจจะขาดแล้วกูเบื่ออเมริกากูไม่เอาแล้วกูจะกลับบ้านที่ไทย แต่พอเขากลับถึงไทยแล้วสักพักหนึ่งอะคุณพี่เขาติดต่อกลับมาค่ะ บอกว่าอยากได้ประกันในอเมริกา ได้ยินมาว่า rate ดีกว่าไทย เราก็แบบอยากกอกตา เราก็แบบกลับมาคุยกับฉันทำไมก่อน ตอนยังอยู่อเมริกา ไม่คุยกันล่ะ พอกลับไปถึงไทยอยากคุยกับฉันคำถามคือคุยกับฉันทำไมก่อนคุณพี่ ถ้าคุณพี่กลับไทยไปแล้วอะแล้วคุณพี่ไม่มีวีซ่าเข้ามาประเทศอเมริกาได้อีกครั้งอะคุณพี่ก็ทำประกันไม่ได้นะคะ processing processing สำคัญแรกๆเลยเนี่ย ในการประทำประกันที่อเมริกาคือคุณพี่ต้องให้เจ้าหน้าที่ของทางบริษัทเราทำการตรวจร่างกายค่ะ มีการตรวจฉี่ มีการเก็บเอ่อเก็บผลตรวจเลือด ชั่งน้ำหนักส่วนสูง ตอนที่คุณพี่ยังอยู่อเมริกา ถ้าคุณพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่อะคุณพี่สามารถลองสมัครทำประกันได้ค่ะ ส่วนบริษัทประกันจะรับประกันหรือไม่ขึ้นอยู่กับเขาด้วยค่ะ บริษัทประกันเขาไม่ได้มาสนใจด้วยนะว่าคุณพี่ทำงานอะไร รายได้เท่าไหร่ เขาขอแค่ว่าให้คุณพี่จ่ายเบี้ยให้ได้ตามสัญญา ทุกอย่างออกแบบมาเพื่อ flexible ของคนเอาประกันให้คนอเมริกันใช้ชีวิตง่ายขึ้น มีน้อยก็จ่ายเบี้ยน้อยได้ค่ะ มีมากก็จ่ายเบี้ยมากยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าประกันชีวิตแบบ ไอ ยู แอล พ่วงกองเก็บเงินที่สามารถให้ดอกเบี้ย อาจเป็นไปได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย เงินของเราตัวนี้จะถูกลิงก์กับที่หุ้นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็เป็นดอกเบี้ยทบต้นด้วย โดยที่คุณพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องของตลาดขาลง แล้วก็การเสียภาษีเมื่อคุณพี่เอาเงินดึงเงินออกมาใช้ เงินจะถูกเก็บสะสมในระบบดอกเบี้ยทบต้นแบบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ หมายถึงว่ายิ่งเก็บเงินนานเท่าไหร่ มีเยอะเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปตามเวลาตามดอกเบี้ยทบต้น สำหรับพี่ๆคนไทยที่เคยใช้ชีวิตใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา แล้วกลับไทยไปแล้ว และสนใจทำประกันที่อเมริกา คุณพี่จะต้องบิน เข้ามาอเมริกาให้ได้ แล้วก็มีวีซ่านะคะ ชามเชื่อว่าคนที่เคยอยู่ในอเมริกาทุกคนเนี่ย ถ้าคุณพี่ยังมีหมายเลข Social Security Number อยู่ หรือมี ไอ ที ไอ เอ็น อยู่เนี่ย แล้วสนใจทำประกันชีวิตที่มีกล่องเก็บเงินเติบโตปลอดภัยเนี่ย คุณพี่กลับมาคุยกันได้ค่ะ ชามยินดีให้คำแนะนำฟรีนะคะ และสำหรับคนไทยเหมือนกันที่อยู่เมืองไทย แล้วสนใจประกันประเภทนี้ติดต่อชามได้ทุกช่องทางค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกค้าคนไทยที่ไม่ได้อยู่ในอเมริกา และสนใจแผนนี้ นี่คือข้อกำหนดเบื้องต้น อ่านได้ตามนี้ค่ะ มีข้อสงสัย ติดต่อชามยินดีให้บริการฟรีค่ะ